อันนี้ใช่แบบไข่มดแดงที่เขากินกันบ้างเนี่ย ดูดิ เห็นปะ ความจริงส้มจะเดินมากินชมพู่นะคะ มันอยู่ใกล้กัน นี่ ชมพู่ดูดิ โอ้โห ร่วงเต็มพื้นเลย มันชอบเป็นหนอนนะแบบเนี้ย นะ อันนี้ใช่ไข่มดแดงที่เขากินกันไหมอะดูดิ มีหลายรังมากเลย เมื่อคืนฝนตกหนักมาก แต่ว่า รังของมดไม่เป็นไรเลยอะ วันนั้นส้มเห็นอันเนี้ยนะ นี่นะ ไม่เป็นไรเลยเหมือนเดิมเป๊ะ จะบอกว่าส้มเคยเห็นว่าเขาขายไข่มดแดงกันแบบโลละหลายบาทมาก อยากลองกินอยู่แต่ว่าสงสารมัน กว่ามันจะทำได้แบบ แต่ละรังแต่ละรังอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเผื่อใครไม่เคยเห็นรังมดแดง มันก็แบบ หลายรังมาก เนี่ย มันจะสร้างใหม่หรือเปล่า อันนี้เป็นมดเด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าเป็นมดโต มดโตมันจะมาสู้ฮะ เนี่ยมันจะมาสู้ มันจะมาสู้ มดเด็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เกี่ยวไหมไม่รู้ พูดไปงั้นแหละ